สภาพท้องถนนวันนี้นะคะ ก็ไม่มีน้ำท่วมขังแล้วเนาะอย่างที่เห็นเลยกลับมาเป็นปกตินะคะ ในบริเวณนี้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบริเวณอื่นที่อัจมานเป็นยังไงนะคะ แต่ก็เชื่อว่าดีขึ้นแล้วแหละ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านไอติม แต่ว่าจริงๆที่ออกมาตั้งใจว่าจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะตรงตึก ด้านหน้านู้นเนาะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจีน ยังไม่เคยแบบเออถ่ายให้เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศภายใน มันก็จะคล้ายๆ วีมาร์ทที่ดูไบอะนะคะ
Want a marshmallow?
No.
Want some ice cream?
ตาต้าแบบทำผมแบบเด็กเนิร์ดมากเหมือนเชลดอนอะรู้จักเชลดอนไหม
Guys, comment down which is better, cookies and cream or chocolate chip ice cream?
คะ
Which one's better? Cookies and cream.
ชอบ
Mama!
จ๋า
Mama!
Yeah, cotton candy.
Yeah, oh, Mama, here.
<laughs> You want everything, huh?
E? E?
Yes. แล้วลูกก็มาแย่งของเรา กินของตัวเองหมดแล้วก็มาแย่งของเราต่อนะคะ อ่านั่นก็เป็นรถบัสของดูไบอัจมานนะคะ ก็แสดงว่าที่ดูไบก็ถนนที่ดูไบก็อ่ายังไงอะสะดวกในการเดินทางแล้ว <laughs> ฉันจะใช้ศัพท์อะไรแล้วเนี่ย สองชั้นสองชั้น
No. Oh,
อ่าตอนนี้เราก็มาที่คำคำนะคะ เป็นเหมือนวีมาร์ทอัจมานี่มีเกี๊ยวด้วยนะ น่ากินมากเลย อาคารที่เรามาชื่อว่า Grand Mall อัจมานนะคะ ถ้าใครอยากจะมาที่นี่ ก็ หา location ของ Grand Mall แล้วก็เข้ามาข้างในได้เลย ก็จะมีร้านคำคำโอ้ยซูเปอร์มาร์เก็ตคำคำเป็นของจีนอยู่นะคะ ก็มีของจีนเยอะแยะมากมายเลย อาหารจีนก็มีค่ะ มี food court ของจีนนะ มี ชานมต่างๆ อาหาร แบบนี้ นะ ก็ให้อารมณ์เหมือนบ้านเรา ส่วนนี้เป็นภายในนะคะ ก็จะมีแบบผลไม้แบบจีนๆอ่ะ อันนี้อะไรสาลี่
Ah,
แล้วก็แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลฟูจิ
apple, apple looks so good.
แอปเปิลฟูจินะคะ
Okay, we take one apple.
เออ ten dirham โอเคอยู่นะ orange
Orange. Orange.
Oh, don't don't make fun of Thai Thai accent because nowadays it's a drama.
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ No, this is orange. Watermelon. Take the water.
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ดราม่าเดี๋ยวก็ได้ดราม่าล่าสุดมีแบบ ได้ดูว่ามีข่าวดราม่าของครูจีนนะคะ พูดสำเนียงไทยโดนเลย แต่ไม่ต้องซีเรียสได้ไหมอะเราก็คุยกันอย่างเงี้ยเนาะใครที่ติดตามเพจ KhunTao มาบางทีเราก็เล่นกันอย่างนี้
Oh, yeah, wine, one.
อันนี้ ล้อเลียนภรรยา ภรรยาชอบโอ้ยอ่ะนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีขนุนด้วยนะ แล้วก็มีแอปเปิลน้อย ขนุนแพงเหมือนกันนะ
Oh,
กล่องละสิบห้าเดียวห้ามร้อยห้าสิบ
อ๋อสิบห้าสิบห้าอ่ะลองงาน
ลองแกนเท่าไหร่ how much
อ่าสี่สิบสี่
สี่สิบสี่ twenty ไหม
Wait, wait.
แล้วก็มีแก้วมังกร นี่มีวุ้นมะพร้าวด้วยนะคะ นี่จากไทยนะ Coco for you โอ้โหแพงเหมือนกันนะ สิบเก้าเดียวห้ามมีหน่อไม้ด้วยจ้า หน่อไม้นี่เท่าไหร่ เอ่อสามสิบสองเดียวห้ามสามร้อยยี่สิบต่อกิโลนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นมะเขือยาว you want?
To make for the fish tomorrow, it will be nice, right?
โอเค โอเค โอ้ยมีเห็ดด้วย อันนี้เป็นเห็ดแบบที่เราชอบหรือเปล่าเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวต้องเช็คราคา check the price if it's too expensive no ชอบเห็ดนี้มาก มันเรียกว่าเห็ดนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย อ่ามีข้าวโพดแบบนี้ด้วย ข้าวโพดมันๆเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เนี่ยเหรอพริกเหรอ อ่า ทีนี้ก็จะมีกุยช่ายนะคะ กุยช่ายแล้วก็มีผักบุ้งอย่างดีเลย น่ากินมาก เฮ้ย มีไอ้นี่ด้วยอะไรนะ ขึ้นช่าย โอ้ยดีงาม คือหาแบบนี้ยากมากนะคะ ที่นี่เดี๋ยวต้องเอาไปสักหนึ่งกำมีตะไคร้ด้วยนะคะ แล้วก็ asparagus มันเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ะมีพริกไทยเม็ดด้วยนะ ถั่วงอกก็มีนะคะ จริงๆที่นี่มีคะน้าด้วยแต่วันนี้อาจจะหมดไม่มีขาย แล้วก็มีฟัก ฟักทองอ่ะมีใบมะกรูดด้วย ใบมะกรูดก็ไม่แพงนะ แพ็คละสองเดียวห้ามเท่านั้น เสร็จจ้ะ เสร็จก็มีเต้าหู้หลากหลายชนิดนะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไร เป็นเต้าหู้แผ่นบางๆอ่ะ มันคืออะไร อ่ะ เต้าหู้ก้อนก็มี เต้าหู้ไข่ก็มีนะคะ นี่ก็เต้าหู้หมดเลย เป็นเต้าหู้ทอด ส่วนพวกนี้ก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ก็มีปลานะ มีปลาแบบปรุงรสในแพ็คด้วย อันนี้เป็นปลาแบบเหมือนบ้านเราอะทำอะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ อ่านอกนี้ก็จะมีพวกบรรดาเป็ดด้วยนะคะ เป็ดแช่แข็ง ซึ่งมีตาฮาลาลหมดเลยนะ นี่เห็นไหมคะ ตาฮาลาลนี่นะคะไอ้อันนี้เป็นตับดักไอ้ตับ ตับเป็ด ส่วนนี้เป็นไส้เป็ดเขากินไส้เป็ดกันด้วยเหรอ นี่ก็เป็นหัวเป็ด ราคานะคะ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบหกเดอร์ฮัมสามสิบเดอร์ฮัมประมาณนี้ หลัก สองร้อยถึงสี่ร้อยนะคะ แล้วแต่ว่ามันคืออะไร อ่า แล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะคะ ปลาหมึกแช่แข็ง มีฮาลาลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้ง โอ้ยมีลิ้นเป็ดด้วยอ่ะตัวเอง เขากินลิ้นเป็ดกันด้วย ปลาไหลด้วย ใช่ไหมเอียว เอียวคือปลาไหลใช่ไหมคะ เอ่อ แพ็คละสี่สิบเดอร์ฮัม ก็ต้องเลือกดูเอานะ ไหนฮาลาลไม่ฮาลาลนะคะ คือเห็นของจีนแล้วแบบตื่นตาตื่นใจมาก มันจะเหมือนของบ้านเราแต่ว่าก็ต้องดูดีๆ เพราะบางอย่างมันก็ไม่ได้มีตาฮาลาลเนาะสำหรับมุสลิม แต่สำหรับคนไม่ใช่มุสลิมก็ง่ายเลยนะคะ อย่างเนี้ยก็จะมีลูกชิ้นอะแล้วลูกชิ้นของจีนเขาอร่อยอะมัน original เนาะ แต่ว่าเราไม่เห็นตาฮาลาลนะตัวเอง เอามาดูไอติมบ้างนะคะ ไอติมก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายรสเลยทีเดียว น่ากินมาก เยอะกว่าที่ขายที่นี่อ่ะ อันนี้เป็นของจีนหมดเลย แต่มีไอติมแบบรูปปลาด้วยน่ารักมาก ไอติมแท่ง โอ้โห มีหลากหลายรสน่ากินอ่ะ อ้วนๆทั้งนั้นเลย โอ้ยมีหลากหลายรสอะตัวเอง อันนี้มันน่ากินมากเลยอ่ะ ชอบจังสีเขียว เราไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วนะ อยู่ประเทศเนี่ยมันจะมีแค่แบบช็อกโกแลตวานิลาโดยส่วนใหญ่ ขนาดสตรอเบอรี่ยังหายากเลยนะคะ รสสตรอเบอรี่ โอ้ยก็จะมีเส้นบะหมี่แห้งต่างๆด้วยนะคะ ดีงามมากเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เหมือนบ้านเราอะ ต้องเลือกสรรเอานะคะ อ่ามีวุ้นเส้นด้วยวุ้นเส้นในเส้นเล็กก็มี ลืมเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งเนี้ยจำไม่ได้แล้วภาษาไทย ก็จะเป็นแบบของแห้งต่างๆ มีเห็ดแห้งนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีอีกนะ เส้นบะหมี่ต่างๆนะคะ เหมือนวีมาร์ทเลย มีให้เลือกเยอะกว่าวีมาร์ทด้วยซ้ำนะ เออ รุ่นเนี้ยอร่อย อันนี้นะ อร่อย เก้าเดียวห้ามหรือเก้าสิบบาท นี่ก็มีหน่อไม้ด้วยนะคะ สิบเก้าเดลฮัมหรือ สองร้อย บาทเออมีหน่อไม้หลากหลายชนิดเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่นิยมกินหน่อไม้เนาะ เออทำไม่เป็นก็มีอาหารสำเร็จแบบนี้นะ แต่ว่าเราต้องเลือกให้ดีๆ นี่คราวที่แล้ว
Papa, can we get a refund?
พนักงานบอกว่านี่ถ้าเห็นอย่างนี้แสดงว่ามุสลิมกินได้ฮาลาลนะคะ มิงเฉีย นี่ให้พ่อละมุดเช็ค คือจริงๆคุณเต่าจำไม่ได้ ลูกบอกว่าเนี่ยมิงเฉียกินได้นะคะ เชื่อลูก มุสลิม can eat อ๋อ มันแปลว่า Muslim food นะคะ มิงเฉียจำไว้เลยนะ ใครที่ไปตามร้านอาหาร เอ้ย ไม่ใช่ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนี่นะคะ นิ้งเฉีย ไม่ใช่มิงเฉีย นี่ก็มีพริกแกงแบบไทยด้วยนะคะ มีพริกแกงเขียวหวาน พริกแกงเหลือง มีพะแนง มัสมั่น มีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะคะ นี่ แพ็คละสิบสองเดรฮัมเอ้ย ไม่ใช่ไข่เค็ม ไข่เค็ม อะไรลูก
Mama!
Yeah, where's your hand?
Hi, Mama!
อุ้ยแล้วเราก็เจอแบบเป็นเหมือนแบบน้ำมันอะไรนะ กระเทียมในน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปไว้ทำอาหารสี่เดรฮัมเท่านั้น ลดราคาจ้ะเจอสิ่งนี้น่ากินมากเลยเราเคยเห็นในสารคดีอ่ะ เอ่อ ที่เขาไปลองกินกันน่ะ แล้วมันก็มีนิ่งเฉีย มุสลิมกินได้นะคะหกเดรฮัมเดี๋ยวเราจะลองแล้วเราก็เจอ hot pot แบบนิ่งเฉีย say เด้
Ningxia.
นิ่งเฉียคือฮาลาลนะคะ มายัง what is that มีแบบฮาลาลด้วย เดี๋ยวเราเอา จะเอาไปลองเราเปลี่ยนใจเราไม่เอาอันนี้ละ อันนี้เอาไว้คราวหน้า ลองอันนี้ก่อนนะคะ นี่คือ นิ่งเฉียไปมาโซนเครื่องสำอางมีแป้งตางูด้วยจ้า แบบตาฮาลาลชัดๆก็มีนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบมุสลีหรือเปล่า แบบกินกับนมนะคะ นี่ฮาลาลมีขนมแป้งทอดแบบโดราเอมอนด้วยอ่ะ นะ น่ารักมากเลย สิบจะห้ามขนมอันนี้
ก็มีนะคะ
<laughs> ขนมอันนี้ จำชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเป็นเหมือนแบบพัฟพัฟพายพายแล้วมันก็จะมีไส้ถั่วเหลืองอะไรข้างในเนาะนอกเหนือจากนี้ก็มีแบบเฉาก๊วยด้วยนะคะ เก๋ไก่นะ แล้วมีซอสราด เอ๊ะมันคือซอสอะไร อ๋อไม่ใช่ซอส เป็นน้ำผึ้งนะคะ ราดเฉาก๊วย อุ้ยน่ากินมากเลย เป็นแพ็คๆ ไม่รู้เท่าไหร่ ชอบความหลากหลายของนมมากเหมือนบ้านเราเลยจ้า มีหลากหลายรส
Please.
Baby, I don't know what kind of milk is that.
Do, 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 do.
Go ask Papa. อันนี้ก็จะเป็นน้ำแบบโซดาของเขาอะเนาะ
Go down.
โอ้ยเห็นมงกุฎนะคะ
What? What are you doing?
Where you're from?
I want to.
Where which country you represent?
The not so I will put for you. I
อันนี้ก็ขี้อิจฉาแบบออกหน้าออกตามาก
Do, do.
มาชาล so beautiful.
Look at Mama here.
Look at mama.
Do like this, do like this.
Minna, take this one.
But Baba!
Minna now working in the rice field now.
Uh, no, no, she's like like in the golf field.
But Baba! What about for me? I also want.
อ่าที่นี่ ก็จะมีหม้อหุงข้าวคล้ายๆบ้านเราเนาะแต่ราคาก็สูงเหมือนกันนะคะ
You wanna?
แต่ว่ามีทางเลือกน้อยมียี่ห้อเดียวให้เราเลือกอ่าราคานี่ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบดอร์ฮัมนี่ก็เป็นหม้อหุงข้าวแบบเก๋ๆอ่ะมีแบบนี้ด้วย ใครอยากได้หม้อแบบนี้นะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่คำคำเอ่อที่ Grand Mall อัจมานนะจ๊ะ
Minion, there is here the pink one. Yeah.
โดนลูกหลอกจนได้นะ
How much is this?
Check the price first ทุเรียนด้วยจ้า คือสำหรับเราราคาก็ไม่แพงนะ แต่เราก็ไม่ซื้อหรอก ห้าสิบเจ็ดเดอร์ฮัมหรือว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ตอนนี้เราก็ออกมาจากแกรนด์มอลล์แล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าตามท้องถนนก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะ เหมือนปกติเลยค่ะ รถแท็กซี่ก็ออกมาให้บริการกัน แต่นี้เราเดินกลับ เพราะมันก็ไม่ได้ไกลมากเนาะแม่ไม่ต้องถืออะไรนะคะ Yes มาม่าไม่ต้องถืออะไรนะคะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้เราก็ถืออยู่แต่พอมาถึงกลางทางพอเรามุดก็เอาถุงไปนะ เป็นสไตล์คนอียิปต์ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะใจร้ายและโหดร้ายมาก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องถือของนอกบ้านก็คือเขารับหมดนะคะ ลูกๆก็เช่นกันตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่าแล้วล่ะค่ะ เด็กๆเรียนออนไลน์กันสรุปไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว วันเอ่อวันจันทร์นี้เนาะอะไรใดก็ตามเอ่อวันนี้เราจะมาลองทำฮอตพอตที่เราซื้อมาจากที่ร้านคำคำนะคะเอ่อเราก็มาอ่านวิธีอ่านไม่ออก ต้องใช้เครื่องแปลภาษานะคะจากเอ่อแอปพลิเคชันอะไรสักอย่างนั่นแหละ เราก็แบบเอ่อใช้กล้องเนาะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีคำแปลให้อะไรอย่างเงี้ย KhunTao ก็อ่านคร่าวๆเออเดี๋ยวเรามาลองทำกัน นี่เป็นครั้งแรกเลย อันนี้เป็นการทำที่แบบไม่ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ มันจะมีถุงร้อนอะไรของมันเนี่ย KhunTao จะต้องแบบดูให้ดีๆเลยนะเนี่ย อย่างไรแล้วเนี่ยอ่าโอเคโอเค อันนี้น่าจะเป็นถุงที่ใช้ทำความร้อนนะคะ ก็น่าจะมีภาษาอังกฤษให้จักหน่อยเนาะ เอาล่ะ เราจะมาเริ่มทำอันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยดำเนินการทำไอ้ตัวที่อะไรนะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันจะทำให้มันร้อนนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกัน แต่ก่อนจะใส่เครื่องปรุงเนี่ย KhunTao ก็อยากจะแนะนำอีกครั้งนะ อ่ะ นี่ สำหรับมุสลิมที่ต้องการดูว่า เอ๊ะ อาหารจีนเนี้ยเรากินได้หรือเปล่า ดูตรานี้เลยนะคะ นิ่งเฉีย นิ่งเสีย เออ ประมาณนั้นแหละ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะ เอาล่ะ เออ เราก็จะมาใส่ เครื่องต่างๆกัน อันนี้ก็คือจะทำให้มินนาตาตา โอ้ฉันตื่นเต้นมากเลย เคยดูแต่ในแบบ เอ่อ รายการ ที่เป็นอาหารของทหารชนชาติต่างๆอะค่ะ เขาจะมีไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ถุงทำความร้อนอย่างเงี้ย แต่คิดว่าเพื่อนๆที่ไทยก็น่าจะคุ้นชินแล้วล่ะ เพราะว่าเราแอบเห็น สินค้าบางอย่างที่เขาใช้ตัวนี้เหมือนกัน แต่เรายังไม่เคยไง อุ๊ย อันนี้มี มีแบบมีผักเยอะมาก ใช่ไหม ผัก มีเห็ด มีเห็ด ไม่น่าจะมีเนื้อสัตว์ใดๆ อุ๊ย เครื่องเขาเยอะมากเลยนะเนี่ยตัวเอง พูดถึงแบบ สิบเอ็ด เดลฮัม หรือว่า เอ่อ หนึ่งร้อยสิบ บาท แต่ว่าก็โอเคอยู่นะ สำหรับราคาที่นี่นะ เพราะว่าอาหารที่เนี่ยเวลาเราซื้อเนาะ ปัจจุบันนี้ก็ เอ่อ ยี่สิบ เดลฮัม สามสิบ เดลฮัมแล้ว ประมาณ สองร้อย สามร้อย เอ่อ พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นของถูกของเราค่ะ บางครั้งนี่เราก็จะเลือกกินสิ่งนี้เนาะ แทนที่จะไปซื้อแบบ เอ่อ ตามร้าน เอาละ อันนี้ใส่เครื่องไปหมดเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไร มันก็จะเป็นเครื่องทำฮอตพอตเนี่ยแหละ มีผงปรุงต่างๆ ฉันว่ามันต้องแซ่บแน่ๆเลยอ่ะ นี่ นี่ความแซ่บอยู่นี่ ผงชูรสจีนนะคะ จากนั้นเท่าที่ฉันจำได้ที่อ่านมาก็คือเขาบอกว่าให้เทน้ำลงไป น้ำเย็นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อน สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองใช้ ไอตัวทำความร้อนแบบถุงแบบนี้ก็ดูไปกับKhunTao นี่ถ้าอร่อยนี่จะเดินไปซื้ออีกรอบเลยนะเนี่ย เพราะมันก็ไม่ได้ไกลจากที่พักเรามากนะคะ เอาละ เอาละ โอ้ยน่ากินมากเลยอะ แต่อันนี้ก็จะให้เด็กสองคนกินนะคะ เรายังมีอีกกล่องหนึ่ง อันนี้แค่ลองก่อน ลองก่อน เอาล่ะ เดี๋ยวKhunTaoขอพักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าอยากจะไปอ่าน ว่าการใช้ถุงทำความร้อนเนี่ยมันทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาออกก่อน อาฮ่าฮ่า แป๊บหนึ่ง เขาทำยังไงกันนะ เดี๋ยวขอไปแปลอีกรอบนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะตะกี้ไปดูเอ ไอที่ตัวแปลแล้วแบบเราไม่เข้าใจเราก็เลยไป search ทางเอ่อช่องแดงมาว่า เอ๊ะวิธีการทำเนี่ยทำยังไงเนาะ เอาละตอนนี้เรารู้แล้ว อันนี้เป็นกล่องข้างใต้นะคะ มันจะมีสองกล่องเนาะ อันนี้เป็นกล่องข้างใต้สำหรับทำน้ำร้อน เราก็จะใส่น้ำเย็นลงไป เนี่ยมันก็จะมีขีดบอกอยู่ว่าประมาณนี้ จากนั้นคุณเต่าตัดออกจากถุงแล้วนะคะเนี่ย อันนี้เป็นถุงทำความร้อนเราก็ใส่ลงไปเลย โอ้ยอันตรายนะเนี่ย อย่าให้เด็กๆทำเองนะเนี่ย จากนั้นนะคะ เราก็ วางไอ้นี่กลับลงไป แล้วเราก็ทำการปิดฝา รอ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวมันจะร้อนเองจ้า Amazing มากเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า สิบห้า นาทีเนี่ย มันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ นี่ก็คือครั้งแรกของคุณเต่าเลย ดีงามมากมายเลยอะสำหรับคนที่แบบ เออ ไม่มีเตาแก๊สอะไรเงี้ยเนาะหิว ฉันอยากจะกินอะไรเงี้ย ก็มีแค่น้ำเปล่า จบ เนี่ย แล้วก็มีอาหารนี่นะคะ เรามารอกัน โอ้ Amazing เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหม มันกำลังทำความร้อนอยู่นะคะ Amazing มากเลย ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสได้ ลองทำอะไรแบบนี้ คือเราอ่ะเคยดู อย่างที่บอกรายการที่เขาเอาอาหารของทหารของแต่ละชนชาติมาทำอ่ะ บางชนชาติก็จะมีอะไรแบบเนี้ย เราเห็นแล้วเราเราเราก็แบบ เออฉันอยากจะลองมั่งจัง วันนี้มีโอกาสได้ลองแล้วนะคะ สิบห้า นาทีรอไป เมื่อครู่นี้นะคะ ค่อนข้างจะตื่นเต้น แบบอยากรู้ไง อยากเห็นมากเลยลืมกดถ่ายตอนที่เปิด เอาล่ะ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านไป สิบห้า นาทีทุกอย่างสุกค่ะ เอ่อ เราก็จะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเส้นไม่รู้เส้นอะไรอะ แต่ว่ามันสุกแล้ว แล้วก็จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ ลืมอะ ลืมอะ อะไรนะ โลตัส ภาษาอังกฤษมันเรียกว่าโลตัสอะ เออ นั่นแหละ แล้วก็มีเห็ดนะคะ มีทุกอย่างเลย แล้วคุณเต่าแอบชิมน้ำไปแล้ว คืออร่อยดีงามมาก แต่ในความรู้สึกก็คือมันเข้มข้นไปหน่อย ถ้าเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย จะยิ่งแบบดีงามจะอร่อยเลย อันนี้มันมันเข้มไปอะ เนาะ แต่ก็เออ เป็นครั้งแรกคุณเต่าถือว่าใช้ได้เลย เอาจริงๆ คือเหมือนไปกินที่ร้านเลย แต่ต้องบอกว่ารสชาติเข้มข้นกว่าที่ร้านด้วยซ้ำนะคะ น้ำซุปก็อร่อยดีงามมากเลย ไม่แพ้ที่ร้านเลยนะคะ เอาล่ะ ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะคะ ใครที่เอ่ออยู่เอมิเรตก็ไปซื้อที่เอ่อคำคำซูเปอร์มาร์เก็ตนะ และอย่าลืมนิ่งเฉีย มุสลิมทานได้ อ่ะเบลออีก กดให้ชัด นี่ นี่ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆทานกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็เรียนออนไลน์อย่างที่KhunTaoบอกไปแต่ว่ามารยม หนีเรียนจ้ะ แล้วแม่ก็อนุญาตด้วยนะ <laughs> คือเออมารยมอ่ะเวลาเรียนก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเขาก็แบบไม่ได้อยู่นิ่งอ่ะแล้วเราก็รู้สึกไม่ค่อยชอบคลาสออนไลน์ด้วยรู้สึกแบบทำไมต้องแบบเรียนออนไลน์ในวันนี้จริงๆอ่ะโรงเรียนเขาบอกว่าเออวันจันทร์เนี่ยมีเรียนปกตินะแต่ว่าโอ๊ยไม่ยำมันก็ควรเอาไม่พูดต่อก็คือเนื่องจากว่ามีผู้ปกครองหลายท่านน่ะ บ่นไงว่าเออบริเวณที่เขาอยู่ยังมีน้ำขังอยู่ขอเรียนออนไลน์ต่อเราก็เลยโอเคสรุปวันนี้ก็เรียนออนไลน์ต่อก็หวังว่าพรุ่งนี้จะกลับไปเรียนปกตินะคะ เพราะว่ามันก็จะดีกว่าสำหรับเด็กอย่างมารยมอ่ะมันยากจริงๆนะเวลาเรียนออนไลน์มารยมทำอะไรรู้ไหมคะเปิด YouTube นางมีความสามารถเปิด Zoom แล้วก็เปิด YouTube ในเวลาเดียวกัน อะไรอ่ะนี่ดูทรงผมนี่และนี่ก็เป็นทรงผมใหม่นะคะวันนี้ขณะที่นางไม่เข้าเรียนKhunTaoก็ตัดผมให้นางค่ะตัดแบบแห้งๆอย่างนี้เลยดังนั้นมันก็แบบซีโด่งซีเดอมากๆแต่ว่าก็ออกมาน่ารักอยู่เด้ แม่นบอ ไอ้นี่ก็อยากจะตัดด้วยอือ enough อ่ะ คือนางป่วยเพราะอะไรรู้เปล่าคะ
Yo, ba, ba, ba.
ป่วยเพราะว่าจุ๊บแม่นั่นแหละแล้วแม่ก็อดใจไม่ไหว
No, no, oh,
จุ๊บลูกด้วย เนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมKhunTaoไม่ค่อยถ่ายเด็กๆเนี่ยมันจะเสียงดังแล้วก็วุ่นวายอย่างเงี้ยใช่ไหม เซสวัสดีค่ะสิลูกสวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมอัลฮัมดุลิลละห์อดี Who did not go to school?
Me.
Why? E
Monkey. He.
Okay, you will go tomorrow, right?
No, no, no. Yeah.
Nana, Nana, why you don't study?
No, no, no.